พูดถึงเรื่องเครื่องสำอางก็ว่าจะเล่าอยู่พอดี คุณรู้หรือเปล่าว่าชาวโรมันโบราณใช้สารเคมีที่มีพิษใส่ในเครื่องสำอาง แม้รู้ทั้งรู้ว่ามันอันตรายสุดๆก็ตาม วันนี้เรามีพฤติกรรมความงามสุดเพี้ยนและเทรนด์จากสมัยก่อนจนถึงสมัยนี้มาบอก ความงามนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายในสมัยก่อน ชาวโรมันจะใช้ส่วนผสมที่มีพิษและเครื่องสำอางที่ทำจากธรรมชาติและดีต่อสุขภาพ ใช่แล้ว ตั้งแต่แรกเริ่มเลย พวกเขาก็รู้ว่าสารเคมีพวกนี้ไม่ได้มีอันตรายนะ นี่คือ 3 สิ่งที่พวกเขาใช้เพื่อขอให้ได้งาม อย่างแรกเลยคือชาด มันคือสารเคมีที่อันตราย มันมีส่วนผสมของเมอร์คิวริกซัลไฟด์สีแดง และตะกั่วแดง ผู้หญิงจะใช้ชาดมาเป็นบลัชทาแก้ม แต่โชคดีที่ผู้หญิงสมัยกรีกโบราณมีทางเลือกที่เป็นธรรมชาติ ใช้แทนสารเคมีที่เสี่ยงตาย นั่นก็คือกลีบกุหลาบ แต่คุณจะแปลกใจไหมถ้ารู้ว่าการใส่พิษของปรอทยังคงทำกันในสมัยนี้นำโดยสิ่งที่เรียกว่า ครีมประทินผิว ส่วนผสมตัวร้ายอย่างที่สองที่ใส่กันในเครื่องสำอางประจำวันก็คือ ผงทาเปลือกตา มันเป็นสารมีพิษที่จะให้อันตรายหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่นทำให้ปวดเกร็งท้อง ใช่ มันคือผลิตภัณฑ์ความงามที่เป็นที่นิยมที่สุดในสมัยนั้น แล้วก็ใช้กันไปทั่วเลย ตั้งแต่ตะวันออกกลางไปจนถึงแอฟริกา เมื่อนึกถึงคลีโอพัตรา คุณอาจจะนึกถึงพระนางที่แต่งตาเข้มจัด เชื่อกันว่าพระนางใช้อายไลเนอร์ที่ว่านี้แหละ แต่ผงทาเปลือกตานั้นแตกต่างจากเครื่องสำอางประเภทอื่น เพราะมันไม่ได้ใช้แค่เพื่อความงามอย่างเดียว ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่ามันให้ประโยชน์ทางการแพทย์และทางจิตวิญญาณด้วย พวกเขามั่นใจว่าสีดำที่ว่านี้ปกป้องดวงตาจากดวงอาทิตย์ แถมมันยังเป็นการกู่ร้องของเทพฮอรัสของอียิปต์และดวงตาเหี่ยวของพระองค์ เช่นเดียวกับการปกป้องคุ้มครองจากวิญญาณชั่วร้าย และจากการพิโรธของทวยเทพ เช่นเทพรา ซึ่งก็เป็นกองเชียร์ของเทพ แบบว่าฮูร่าฮูร่า แต่นั่นแหละ ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ทุกแห่งบนโลกเราหยุดใช้ผงทาเปลือกตาที่ว่าเป็นอายไลเนอร์แล้ว แม้ว่าบางแห่งของโลกเช่นที่อินเดียจะยังมีคนใช้อยู่ก็ตาม เราจะพูดถึงสิ่งที่ทำให้ผิวขาวมากกว่าหนึ่งครั้งในวิดีโอนี้ เพราะว่าคนจากอารยธรรมหลากหลายและจากหลายยุค ต่างก็อยากจะมีผิวขาวที่เหมือนชอล์กกันหมด ชาวโรมันใช้สารที่เรียกว่าเซอรูซาซึ่งแปลว่าน้ำตาลแห่งตะกั่วในภาษาลาติน ชนชั้นสูงต้องการให้ตัวเองผิวขาวขึ้น แต่ถึงแม้ชาวโรมันบางคนจะใช้สารทำให้ผิวขาวที่ว่านี้ คนอื่นๆเขาก็เลือกทางเลือกอื่นกัน นั่นคือใช้ผงชอล์ก แน่นอนว่าเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่ามาก ตะกั่วเป็นสารที่มีพิษอย่างรุนแรง มันทำให้ผิวแตกหรือทำให้เกิดผลเสียที่ร้ายแรงกว่านั้น แต่ชาวโรมันก็ยังยอมให้มีการใช้ตะกั่วในการผลิตเครื่องสำอาง แล้วก็ยังเอามาใช้ในน้ำยาย้อมผมอีก ไม่หยุดแค่นั้น นักปราชญ์ยังเชื่อว่า เครื่องใช้ในครัวที่มีตะกั่วเป็นส่วนผสม จะทำให้ส่งพิษในระยะยาว ซึ่งอาจเอามาทำให้อาณาจักรล่มสลายได้เลย ไปกันต่อตั้งแต่ศตวรรษที่ 15 ถึง 18 สีผิวเฉดที่ขาวที่สุดนั้นเป็นลุคที่สุดยอดมากที่คนจะมีได้ คนก็เลยกระหน่ำอัดทั้งตะกั่วขาวทั้งน้ำส้มสายชูบนหน้าตัวเอง ทั้งสองอย่างที่ผสมกันนี้ทำให้ผิวลอก ก็เลยเอาเลดซัลเฟตใส่เข้าไปอีกเพื่อลอกกระออก ในระยะยาวพฤติกรรมแบบนี้จะส่งผลเสียหายแบบที่กู้กลับมาไม่ได้ ผิวจะมีปัญหาทุกอย่าง ดังนั้นคนก็จะใช้ผลิตภัณฑ์อื่นมากลบความไม่สวยอีก แต่คุณก็รู้ว่าสุขภาพผิวหนังนั้นทำงานยังไง เมื่อคุณพยายามจะซ่อนบางอย่าง กลายเป็นว่าคุณยิ่งทำให้มันแย่ลง และเมื่อคุณเริ่มแล้ว คุณก็จะหยุดไม่ได้ อ๋อ ลืมบอก หากคุณได้อยู่ในสมัยกรีกโบราณแล้วก็ คุณจะไม่สามารถไว้คิ้วได้อย่างที่เป็น คิ้วติดกันนั้น ถือเป็นส่วนหนึ่งของมาตรฐานความงามที่พวกเขาปรารถนา ฟรีดาคาโลคงจะได้เป็นคนดังเลยล่ะถ้าอยู่ในสมัยนั้น คนที่มีคิ้วติดกันจะถูกมองว่าบริสุทธิ์และฉลาดมาก หญิงสาวที่ไม่ได้มีคิ้วติดกันจะเอาขนแพะมาย้อม แล้วก็เอามาใช้เชื่อมให้คิ้วต่อกัน ทีนี้เมื่อคุณกำลังอิน อยากรู้เรื่องมาตรฐานความงามของอดีตมากขึ้น เราจะมาว่ากันต่อได้ มาถึงแนวปฏิบัติฝั่งเอเชียบ้าง เริ่มกันด้วยประเพณีมัดเท้าของชาวจีนแล้วกัน ที่นั่นผู้หญิงจะงามหมดจดได้จะต้องมีเท้าที่เล็กด้วย เล็กแบบว่าผิดปกติ แฟชั่นนี้กินเวลามานานหลายร้อยปี ตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 ถึงศตวรรษที่ 20 ทางการได้ห้ามให้มีการทำแบบนี้ในปี 1912 แล้วประเพณีนี้มันยังไงกันล่ะ มีคำกล่าวไว้ว่า เจ้าสาวที่น่าปรารถนาที่สุดจะต้องมีเท้ายาว 3 นิ้ว คำกล่าวนี้ทรงพลังมาก จนสตรีวัยเยาว์ต้องมัดเท้าตัวเองซะตั้งแต่ยังเป็นเด็ก การมัดเท้านั้นเป็นกระบวนการที่เจ็บปวดและยากมาก ซ้ำยังส่งผลต่อผู้หญิง ผ้าพันแผลมัดแน่นขนาดนั้นทำให้กระดูกพวกเธอไม่ได้เจริญเติบโตอย่างเต็มที่อย่างที่ควรจะเป็น เท้าของหญิงที่โตแล้วจะเล็กจิ๋วมาก ต่างจากที่มันควรจะเป็นมากมาย ทีนี้ย้ายจากเท้าไปมือบ้าง แฟชั่นเคยถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะอวดสถานะทางสังคมของคุณ ชนชั้นสูงขุนนางเมื่อก่อนไว้เล็บยาวถึง 25 เซนติเมตร ถ้านึกภาพออกก็จะรู้ว่าเล็บยาวขนาดนี้ทำอะไรไม่ถนัดหรอก จะถือช้อนหรือหวีผมก็ทำไม่ได้ พวกนี้ก็เลยมีคนรับใช้เอาไว้ช่วยทำกิจวัตรประจำวัน แถมพวกเขายังใส่เครื่องประดับเล็บแบบพิเศษอีก เป็นเหมือนกรงสวมเล็บที่เอาไว้ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับเล็บ กรงที่ว่านี้ทำจากทอง เพื่อจะได้เอาไว้อวดว่าเจ้าของกรงเล็บนั้นรวยและสำคัญขนาดไหน ทีนี้ก็ว้าไปญี่ปุ่นกัน สมัยที่ฟันดำๆนั้นเป็นที่นิยม กระบวนการทำให้ฟันดำนั้นเรียกว่าโอฮากุโร่ มันคือสัญลักษณ์ของความเป็นผู้ใหญ่สมบูรณ์และความงาม น้ำยาที่ทำให้ฟันดำมีส่วนประกอบจากวัสดุเหล็ก น้ำส้มสายชู น้ำชา และอื่นๆอีก ส่วนผสมนี้ไม่ได้ทำให้ฟันดำอย่างถาวร หรือทำลายฟันแต่อย่างใด แต่เขาว่ากันว่ามันเหม็นโฉมากเลยล่ะ หากคุณมีเส้นเลือดที่เห็นชัดๆในยุคปฏิวัติฝรั่งเศส คุณจะกลายเป็นจุดสนใจทันที เส้นเลือดสีฟ้านั้นถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของผู้รากมากดี และการมีอภิสิทธิ์ สมัยนั้น ผู้หญิงจะใช้ปากกาสีฟ้าเพื่อลากเป็นโครงของเส้นเลือด อย่างเช่น วาดบนมือเป็นต้น พระราชินีอลิซาเบธที่1น่าจะเป็นผู้นำเทรนในการเอาสีขาวมาวาดทั่วบนใบหน้าให้เหมือนผี อย่างที่เราบอกไปก่อนหน้า คนจะใช้เครื่องสำอางสีขาวทาหน้าในหลายยุคที่ต่างกัน แต่ผู้ที่มีชีวิตอยู่ในศตวรรษที่ 19 นั้นก้าวไปอีกขั้น ด้วยการใช้ก้อนสารหนู ใช่แล้ว สารหนูนี่แหละจะกำจัดเซลล์เม็ดเลือดแดงในร่างกาย ผลที่ได้คือผิวที่ขาวขึ้น แต่ว่าผิวซีดขาวแสนสวยนั้นมีราคาแพงโขที่ตามมา คนพวกนั้นจะต้องเจอกับอาการเลือดตกใน ผมร่วง ตาบอด และผลอื่นๆที่ตามมาอีก เช่นเดียวกัน หน้าตาสไตล์เหมือนเป็นปอดบวมนั้นนิยมกันมากในช่วงยุควิกตอเรียน โรคนี้จะทำให้ปากแดง เอวกิ่ว และผิวซีด ทำให้คิดว่าดูสวยกันไป ก็นะ น่าขนลุก มีพืชที่เป็นพิษชนิดหนึ่งชื่อว่าเบลาดอนน่า มันแปลว่า หญิงสาวแสนสวย ผู้หญิงก็จะใช้มันมาหยดลงในลูกตาดำ เพื่อให้ตาดำขึ้นแล้วก็ดูตาโตชวนตะลึง พืชที่ว่าได้ชื่อนี้มาเพราะเหตุผลนี้เอง หน้าผากกว้างๆนั้นเป็นที่ชื่นชมมากในยุคกลาง คนสมัยนั้นจะถอนขนตาและขนคิ้ว แถมยังถอนลูกผมออกไปอีก เพื่อให้แนวผมสูงขึ้นไปบนศีรษะ พวกเขาเชื่อว่า เวลาที่พวกเขามีหน้าผากเถิกสูงขึ้นไป พวกเขาจะเหมือนเด็กทารก และเพราะว่าเด็กทารกนั้นไร้เดียงสาและบริสุทธิ์ ก็เลยคิดว่าตัวเองจะดูเป็นแบบนั้นด้วย หวังว่าพวกเขาคงจะไม่เลียนแบบพฤติกรรมอย่างอื่นของทารกด้วยนะ อันต่อไปนี้ไม่ได้ช่วยเรื่องความงามเลยแม้แต่น้อย มารีคูรีค้นพบกัมมันตรังสีในปี 1898 การค้นพบของเธอเปลี่ยนโลกการแพทย์ไปหลายประการ ผู้ผลิตเครื่องสำอางก็ต้องการจะใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เธอพบ พวกเขาก็เลยเริ่มใส่กัมมันตรังสีลงในผลิตภัณฑ์ เรียกว่ากระโจนเข้าใส่เลยล่ะ ก่อนจะวิเคราะห์ผลที่ตามมาของมันซะอีก ในยุค 1920 ถึง 1930 บางบริษัทก็โฆษณาครีม สบู่ และผลิตภัณฑ์ประทินผิวที่แผ่รังสีออกมา เรารู้ว่าฟังแล้วมันเชื่อยากมาก ประโยคขายของของพวกเขามีข้อความที่บอกว่า เปลี่ยนผิวให้อ่อนเยาว์และให้คุณสวยเปล่งประกาย ใช่ เป็นไงล่ะ สวยเปล่งประกาย ก็นะ ขนตาปลอมนั้นครั้งหนึ่งเคยถูกเย็บเข้ากับเปลือกตาเลย คอเซ็ตในศตวรรษที่ 18 และ 19 นั้นแน่นซะจนมันเปลี่ยนโครงกระดูกของสตรี เทรนด์พวกนี้ดูพิลึกและทารุณสำหรับเรามาก แต่อย่าได้ประเมินพลังแห่งธรรมเนียม วัฒนธรรม และการรับรู้ของคนต่ำไปเชียวล่ะ บางทีหลายร้อยปีให้หลัง พวกเขาอาจจะมองย้อนกลับมาที่พวกเรา แล้วก็พูดแบบเดียวกันกับการเสริมความงามในศตวรรษที่ 21 ก็เป็นได้ คุณซึ้งเลยหรือยังกับเรื่องสุดเพี้ยนที่เรามอบให้ หรือว่าอยากรู้เรื่องเทรนด์ความงามชวนขนลุกในอดีตมากกว่านี้อีก บอกในคอมเมนต์ได้เลย